วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับที่ธนาคารกสิกรนะครับจะมาเปิดตัวโครงการ Go Green Together นะครับ โครงการนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะทำให้เรื่อง sustainability เนี่ยไปอยู่ในมือของ พวกเราคนไทยด้วยกันนะครับว่าเราจะสร้างสังคมไทยเนี่ยให้แบบยั่งยืนได้ยังไงนะครับเรื่องของ คาร์บอนเป็นศูนย์เรื่องของอะไรพวกนี้นะครับเป็นโจทย์ที่ยาวมากเลยเนาะประเทศไทยเรานะครับ commit นะครับที่จะทำให้สังคมเราสังคมไทยเราเป็นคาร์บอนเป็นศูนย์เนี่ยในปี สองพันหกสิบห้า อีก สี่สิบสาม ปีนะครับ สี่สิบสาม ปีเป็นเวลาที่ยาวมากเราก็อาจจะนึกว่าไม่เป็นไรเรารอได้นะครับธนาคารกสิกรไม่คิดอย่างนั้นธนาคารกสิกรคิดนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้บริการของเรานะครับตึกของเราสิ่งต่างๆที่เราอยู่ในมือเราเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เป็นมิตรกับสภาพแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่องนะครับและวันนี้นะครับจะเป็นก้าวแรกนะครับแม้ว่าจะเป็นก้าวที่ไม่ใหญ่มากแต่ผมคิดว่าเป็นก้าวที่สำคัญมากที่เราจะมาเชิญชวนนะครับให้ลูกค้าของเรานะครับได้เข้าถึงผลิตภัณฑ์สินเชื่อนะครับในอัตรา ดอกเบี้ยที่จูงใจก็คือยังไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยอะไรเลยในช่วงสามเดือนแรกนะครับแล้วก็เป็นวงเงินรวมกันทั้งหมดประมาณ สามพัน ล้านนะครับจะเป็นก้าวแรกนะครับที่จะทำให้ลูกค้าของเรานะครับหรือว่าอาจจะยังไม่ใช่ลูกค้าของเราเนี่ยหันมานะครับที่จะทำให้ไม่ได้แต่จะคิดนะครับว่าเราจะช่วยทำให้โลกเนี่ยมันดีขึ้นในเชิงของเรื่องของความยั่งยืนได้ยังไงแต่สามารถเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาตัดสินใจได้ด้วยท่านที่มองหารถคันใหม่นะครับที่บอกว่าเลือกแบบเก่าดีแบบใหม่ดีวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีมากเลยที่จะทำให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นท่านที่บอกว่ากำลังจะซื้อบ้านนะครับเอ๊จะติดโซล่าดีเพราะว่ามันประหยัดมันจะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องรอแล้วครับเพราะวันนี้จะทำให้เราจะทำให้ท่านเนี่ยมีภาระดอกเบี้ยน้อยลงนะครับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะครับที่อยากจะปรับปรุงโรงงานอยากจะทำให้โรงงานท่านเนี่ยครับประหยัดพลังงานมากขึ้นมีโซล่า rooftop ต่างๆนานาท่านก็สามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะดูแลดอกเบี้ยของท่านให้เป็นเวลาสามเดือนนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับของ ของธนาคารนะครับในการที่จะเชิญชวนทุกคนเข้าสู่ระบบที่เราบอกว่าเป็นระบบสังคมนะครับที่จะทำให้ก้าวสู่สังคมคาร์บอนศูนย์ด้วยกันไม่มีใครทำสิ่งนี้ได้นะครับนอกจากว่าท่านมา ตามที่เราชวนนะครับเราอยากจะทำให้ทุกท่านแปลงจากความคิดที่จะทำดีมากลายเป็นการทำดีจริงๆการตัดสินใจอยู่ที่มือท่านครับ